สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ และรักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่ได้ออกต่อนกอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าฝนฟ้าไม่ค่อยอำนวยนะครับ ก็เลยหยิบเอาเจ้า ปากโนรีนะครับนกตัวนี้นะครับ ผมต่อได้มากับเจ้ามดตะนอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าสี่นะครับ ตอนนั้นเพิ่งหัดต่อนะครับผม วันนั้นได้เจ้าปากโนรีตัวนี้มานะครับ แล้วก็ แพ็คคู่ใน พะเนียด สองชานแต่แพ็คคู่ในในชานเดียวกันนะครับ คอนเดียวนะครับคอนเดียว เหยียบสองโต๊ะสองแต้มนะครับ วันนั้นนะครับ ไปกับอาจารย์คูณนะครับ ช่วงเช้าก็ได้เจ้าปากขอนี่มานะครับ ผมเจ้าปากโนรีนะครับผม นะครับ พี่น้องครับ ผมผูกขานะครับ ตัวนี้นะครับ ผูกขาไว้นิ่งแล้วนะครับ นิ่งแล้ว แต่น่าจะกลัวกล้องนะครับ ก็ ขันกุกเดียวนะครับ เสียงเพราะนะครับ ตัวนี้นะครับผม ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาขันไว้นะครับ ก็ให้มาดูเชลยของเจ้าซีนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ปากครับ เป็นปากโนรีนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ลายสวยๆนะครับ กำลังเริ่มจะถ่ายขนแล้วนะครับ ผมผูกขาผูกชานไว้นะครับ เขาอาจจะกลัวกล้องนะครับ พี่น้องครับ ปกติก็นิ่งแล้วนะครับ ผม อาบน้ำฉีดน้ำตากแดดให้ทุกวันนะครับผม ครับ มาดูกันนะครับผม นี่นะครับ ผูกชานไว้นะครับก็ นี่นะครับ ปากก็ยาวนะครับยาวเคยหักไปเคยหักไปครั้งแล้วนะครับแต่ว่า อ่ามันก็งอกมาใหม่นะครับก็ยาวยาวเหมือนเดิมแล้วก็ยาว กว่าเดิมนะครับ นี่ครับ เป็นนกปาก โนรีนะครับหรือว่าปากขอนะครับผม ผมต่อได้ที่บางใหญ่นะครับนกตัวนี้นะครับ ขันเสียงเพราะนะครับขันเสียงเพราะเสียงกลางๆนะครับกุกเดียวนะครับผม ก็ มาไล่รีวิวเฉลยให้ดูนะครับ เพราะว่าช่วงไม่ได้ออกต่อนกนะครับไม่ได้ออกต่อนกก็เอาคลิป มารีวิวเฉลยให้ดูนะครับ ตัวนี้ได้ประมาณสัก สักสามเดือนน่าจะได้นะครับ ผมคิดว่าปีหนึ่งนะครับปีหนึ่ง ผมว่าน่าจะต่อดินได้นะครับตัวนี้นะครับเริ่มขันในชานนะครับเริ่มขัน แต่ว่ายังขันเป็น เวลาเช้าเช้าเย็นๆนะครับผม ยังไม่ขันคึกยังไม่ขันแบบ จะฝึกต่อได้นะครับผม เนี่ยครับ ผมจะเอาฝึกต่อดินนะครับนกตัวนี้นะครับเป็นนกปากขอปากโนรีนะครับ เอาไว้เล่นต่อดินนะครับผม นี่ครับความหล่อนะครับผมเขาไม่อ่าเขาน่าจะกลัวกล้องนะครับอายกล้องอยู่นะครับ ก็เลยไม่ไม่ค่อยจะ อยู่ ให้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ ปกติ ถ้าผมไม่ถือกล้องนะครับ เขาก็จะนิ่งพอสมควรนะครับ ไม่ นี่นะครับ เมื่อก่อนนี่ดิ้นนะครับดิ้น ดิ้นมากนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับในโชว์ความหล่อแล้วนะครับ มาเร็ว กำลังถ่ายขนนะครับพี่น้องครับกำลังถ่ายขน ผมก็ทำชานง่ายๆนะครับพี่น้องครับชานผมทำกับ พัดลมนะครับพัดลม พัดลมตัวใหญ่นะครับพัดลมตัวใหญ่หน่อย นะครับ แล้วก็ ใช้ไม้นะครับมาตี นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็ใช้ไม้นะครับมาทำนะครับ เป็นไม้บ้านผมเรียกว่าไม้ก้างปลานะครับไม่รู้ว่าเป็น บ้านพี่น้องเรียกไม้อะไรนะครับผมเอามาทำเหมือนมันเหนียวดีนะครับพี่น้องใช้ทำกรงได้นะครับไม้นี้นะครับ นี่ครับ เป็นไม้เครือนะครับใช้ทำกรงได้ นะครับ ทำง่ายๆพี่น้องครับเลี้ยงง่ายๆจะได้ไม่เป็นภาระนะครับ นี่ครับมาดูกันใกล้ๆนะครับนี่ผมถ่ายใกล้ๆเขาแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ครับสนับปีกนะครับ ในปากนะครับผม เจ้ามดดำนะครับพี่น้องครับกำลังคึกนั่นนะครับ นี่ครับเจ้ามดดำนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับเฉลยเรื่อยๆนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวหลังจะรีวิวเจ้า ด่างกาวเวาให้ดูนะครับพี่น้องครับขันแล้วเหมือนกันนะครับเจ้าด่างกาวเวานะครับ เจ้าด่างนะครับลายกาวเวาลายนกกาวเวานะครับขัน สองกุกห้อยนะครับผมเสียงเพราะๆนะครับเสียงเพราะๆเสียง เสียงใหญ่นิดนึงนะครับเจ้า ด่างกาวเวานะครับ ครับ วันนี้ไม่ได้ต่อนกก็พามาชมเจ้าปากโนรีนะครับผม นะครับ ถือว่าไม่ดิ้นแล้วนะครับพี่น้องครับไม่ดิ้นไม่ อะไรแล้วนะครับ ยกตากแดดตอนเช้าก็ ไม่ดิ้นไม่กระพือไม่ อะไรนะครับผม นั่งขัน ดีนะครับเวลาเขาขันนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะเรียกแล้วนะครับเริ่มที่จะเรียกเริ่มที่จะ มีคารมออกมาแล้วนะครับ เอาเดี๋ยว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมเชลยของเจ้าสีนะครับหรือว่าเจ้ามดตะนอยนะครับเป็นนกปากโนรีนะครับ อายุคงประมาณสามเดือนนะครับตัวนี้นะครับผมไปต่อกับอาจารย์คูณวันนั้นนะครับผม ก็ หรือว่าอาจจะไม่ถึงก็ไม่แน่ใจนะครับเจ้าปากขอต้องไปดูในคลิปนะครับผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ผมลงคลิปไว้นะครับต่อได้กับเจ้าสีนะครับผม มาสู้ๆกับเจ้าสีนะครับครูอยู่นานนะครับกว่าจะลงเหยียบนะครับลงพะเนียดนะครับตัวนี้เป็นเฉลยพะเนียดนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง Yasin คนต่อนกนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ กด subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนกนะครับให้พี่น้องได้ชมนะครับผม สวัสดีครับ